สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ เป็นการนั่งชั้นธุรกิจครั้งแรกเนาะ จากไปเที่ยวหลาย ตัวนี้ก็เป็นไฟลต์สั้นๆ ครับ ไปฮ่องกงเนาะ เดินทางไปเที่ยวเอง ลองเบิ่งชั้นธุรกิจ เพิ่นมีโปรโมชั่นครับ ไปกลับ 16,000 หกกว่ามั้ง 16,000 6,500 บ่ ไปกลับนะครับ ก็เลยลองเบิ่งเนาะครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นไฟลต์ยาวๆ นี่ก็สิบ่ได้ไปดอกเนาะ น่าสิเป็นหลายแสนนะครับ ก็เลยลองนั่งไฟลต์สั้นๆ ไปฮ่องกงเนาะ ฮ่องกงครับ มันก็มีเครื่องดื่ม ไวน์ บรั่นดี แชมเปญ เลือก ก็กินได้หลายปานใด ก็คุ้มครับ คอแอลกอฮอล์นี่คุ้มเลยล่ะครับ ก็มีเสิร์ฟอาหารเนาะ เสิร์ฟอาหาร อาหารแล้วก็ของว่างนะครับ กินตลอดทางเลย Entertainment นะ ฟังเพลง แป๊บๆ ครับ ประมาณ นั่งประมาณชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆ หรือ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว ฮ่องกงไกลๆ นะครับ แฮปปี้ครับ แฮปปี้ สิว่าเด็กน้อยบ่แม่นนะครับ คนเฒ่าบ้านนอกครับ ได้ขึ้นชั้นธุรกิจก็ดีใจหลาย ดีใจหลายครับ ดีใจหลายที่ได้ขึ้นครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ ถ้ามีโอกาสก็ขึ้นนะ ครั้งหนึ่งในชีวิต ไปเบิ่งเพิ่นบริการดีอีหลี ติดใจเลยครับ แต่ก็สินั่งไฟลต์สั้นๆ นี่ล่ะ ไฟลต์ไกลก็สิบ่ได้นั่งดอก อยากจะมีภาพมาลงให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ ตอนบรรยากาศอยู่บนชั้นธุรกิจแล้วครับเนาะ แค่นี้นะครับเนาะ